سمعتوا كأنه واحد يركض ولا يتروالي يعني. بسم الله بسم الله، لا إله إلا الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء لا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
สถานที่ที่รกร้าง มันคือสถานที่ที่ไม่ควรที่จะมีใครไปย่างกรายโดยปกติชน เนื่องด้วยอาจจะมีบางสิ่งที่อาศัยอยู่ก่อน และไม่พอใจที่มีใครก็ตามที่ไปวุ่นวายกับพวกเขา และที่สำคัญ สิ่งนั้นมันไม่ใช่มนุษย์ แก้วรอบโลกขอแนะนำเหล่าอาบังผู้แหกกฎนี้เพื่อพิสูจน์สิ่งที่มนุษย์เกรงกลัว มันคือยินดำ หรือผี ที่พวกเราเข้าใจกัน ไปดูความร้อนแรงของอาบังเหล่านี้พร้อมๆกันได้เลย หากท่านมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอ คลิปที่หนึ่ง อาบังฮาซานบาบา บุกเดี่ยวโชว์ความกล้าหาญของเขาเพื่อท้าทายยินดำในตึกร้างแห่งหนึ่ง โดยปราศจากความเกรงกลัว ซึ่งดูเหมือนว่า อะไรบางอย่าง ที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจะไม่พอใจ และต้องเตือนอาบังสักหน่อย ว่าอย่าเหิมเกริมให้มากนัก
كان يا اخوان فعل قوي، بس هذيك المرة يا اخوان يعني هاي كانت تتحرك، هاي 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 كانت تتحرك، وال والكرسي والجل وجلكم الله. هاي إذا أنت موجود أعطيني أي إشارة أو أي دليل إنك أنت موجود هون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
คลิปที่สอง อาบังอัลอันบารีต้องพบเจอกับความประหลาดใจ เมื่อในขณะที่เขาสำรวจอพาร์ตเมนต์ร้างในกลางดึกอยู่นั้น อยู่ๆถุงหรือว่าผ้าสีดำ ก็กลับขยับขึ้นมาเองได้ ต่อหน้าต่อตาอาบัง นี่มันต้องเป็นการหยอกล้อของยินดำอย่างแน่นอน
في شيء قاعد يلمع برا. في أحد هناك؟
شايفين يا جماعة اختفى. احتمال يعني نص الخامس هذا البيت أو يعني لا. هنا. أوه. ها؟ بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله. الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
คลิปที่สาม อาบังจาซิม มีนัดในการทดสอบความกล้าในอาคารร้างแบบชายเดี่ยว ดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมใจมาพอสมควร และเมื่อผ่านไปสักพัก อาบังก็เริ่มไม่แน่ใจซะแล้ว ว่าเขาสมควรที่จะเข้ามาในสถานที่แห่งนี้หรือไม่ อาบังจะเจอกับอะไร ไปรับชมกันครับ
لا إله إلا الله. أعوذ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. بسم بسم الله. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
คลิป ที่สี่ เมื่ออาบังอิฮับกัสเมยาออกทำภารกิจล่าท้าผี มีอยู่หลายครั้งที่ตัวเขาเอง มักจะไม่ทันได้สังเกตว่ามีอะไรบางอย่างแอบมองเขาอยู่ เพียงชั่วอึดใจ จากนั้นก็หายไปอย่างน่าประหลาด โดยคนดูต่างก็ต้องมาคอมเมนต์บอกกันเองว่าอาบังนั้นกำลังถ่ายติดผีอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งในครั้งนี้เอง ก็เช่นกันครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. انت هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والله في خيال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
คลิป ที่ห้า ถึงอาบังจากช่อง Adventure อัลลาจะไม่ค่อยถ่ายติดผีเป็นตัวเป็นตนอย่างนักล่าท้าผีท่านอื่น แต่เหตุการณ์ที่เขาเจอนั้นก็มักจะมีความรุนแรง จนต้องได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง และในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้อาบังต้องถึงกับได้บาดแผลเลยทีเดียว
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أوف. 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 أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. يا الله يا الله.
คลิปที่ หก อาบังจาซิม ได้ไปล่าท้าผีในโรงเรียนร้าง ที่มีผู้คนกล่าวขานว่าเฮี้ยนมาก ซึ่งอาบังก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่น้อย หากแต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่ายีนดำจะมีพลังมากอยู่พอตัว จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้อาบังต้องสะดุ้งสะเด็นกันอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ
سمعتوا كأنه واحد يركض ولا يتروالي يعني. بسم الله بسم الله، لا إله إلا الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء لا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات. لا لا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
จบลงไปแล้วกับ หก อันดับคลิปอาบังล่าท้าผี อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด หวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบกัน ใครชอบคลิปไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามีคลิปน่าสนใจอยากจะแนะนำก็สามารถติดต่อได้ที่เพจแก้วรอบโลกได้เลย แก้วรอบโลกจะได้ให้เครดิตเอาไว้ก่อนรวบรวมนำมาใช้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการรวบรวมคลิปจากแก้วรอบโลก ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดถูกใจให้กับแก้วรอบโลกด้วยนะครับ แก้วรอบโลกจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว แก้วรอบโลกขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ